เย็นไหมพ่อ
นี่ มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าพ่อร้อนใช่ไหม
เออ
เออพ่อร้อนครับทุกคนครับถ้าอย่างนั้นร้อนแบบนี้บรรเจิดจะต้องคิดนวัตกรรมใหม่แห่งโลกอนาคตขึ้นมา
ไง เป็นไง อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มองมานี่ ดูครับทุกคนวันนี้ครับก่อนจะเปิดคลิปดูก่อนว่าความร้อนขนาดไหนขนาดหมาบ้านพี่ยิ้มแม่งยัง skinhead เลยปัง
ไหน
มานี่ก่อนสิแหมมึงก็ขี้เขิน ดูดูหมาบ้านพี่ยิ้มครับเป็นไง skinhead มาเรียบร้อย
อันนั้นมันขี้เลือน
เป็นไงเหลืออะไร มันทำกับหน้าร้อน
เหรอ
เออหน้าหนาวมันไว้ลากไซเลยนี่หน้าร้อนปุ๊บมันไปหาช่างเลยบอกพี่พี่ skinhead ด้วย
ร้อนเกิน
เอาหวีเบอร์หนึ่งเลย
เหมือนมึงเหวออะ
เฮ้ยร้อนอยู่ไม่ไหวเดี๋ยวดูไปดูพ่อนี่ว่าว่าพ่อเขาอยู่ไหวหรือเปล่า วันเนี้ย
สวัสดีทุกคนก่อนไหม
เฮ้ยยังไม่ต้องหวัดดีพาไปดูก่อนว่าเพราะอะไรโอ้ดูสิดูตัวดูสิ ดูพ่อสิมีบ้านหลังเป็นสิบล้านนะครับดูการใช้ชีวิตแบบสมถะนะครับ
ร้อนจะตายอยู่แล้ว
ไปดูดีกว่าว่าเขาร้อนหรือเขาช็อกตายไปแล้วเพราะว่าขนาดพี่ยิ้มยังไม่ไหวเลยเนี่ย
บ้าเหรอ เขาบอกว่าการที่เราอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยมันจะทำให้เย็นขึ้น
เหรอ
พ่อเขาก็เลยสร้างที่นอนที่ตรงนี้เลยค่ะ
ดูแล้วเราน่าจะต้องเอาอันนี้ช่วยพ่อหน่อยดีกว่า
โอ้ยเย็บทำไม โอ้ยเย็บเดี๋ยวมันเข้าจมูกไอ้เย็บ สัตว์เอ้ยกูสามมานอน
ร้อนอ่ะร้อนใช่ไหมจะได้เย็นเย็น
เย็บพอแล้วเดี๋ยวมันเข้าจมูก
เย็นไหมพ่อ
นี่
มัน
มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าพ่อร้อนใช่ไหม
เออ
เออพ่อร้อนครับทุกคนครับถ้าอย่างนั้นร้อนแบบนี้บรรเจิดจะต้องคิดนวัตกรรมใหม่แห่งโลกอนาคตขึ้นมา
มึงจะทอดกูไงไอ้สัตว์
ต้องเอากระทะไปตั้ง
อ่ะ
ทอดพ่อแดกไปเลยอะไรวะไม่ใช่
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์
คือเดี๋ยวได้แป้งเย็นที่เย็นดีกว่าพ่อเออว่ะไม่ต้องนวัตกรรมตกรรมเฮียแล้วแป้งเย็นนี่แหละเนี่ย
มันไม่เหมือนกับลมมันเนี่ยมันวูบวาบวูบวาบ
โอ้ยถ้าพ่อพูดว่าเรื่องลมเนี่ยที่ถนัดเลยเรื่องลมเนี่ยเรียกพุทธก็มาพุทธก็มาเลย
นี่ไงมาแล้วลมมาแล้ว
เห็นไหมล่ะรอแป๊บหนึ่งไปเราไปสร้างอุปกรณ์เทคโนโลยีอันสุดเทพของเราก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวยกไม้พ่อเฮ้ยถ้ามึงเป็นเฮียอะไรการหวัดดีนักหนาวะเนี่ยรอแป๊บหนึ่งดิรอแป๊บหนึ่ง
ไม่หวัดดีทุกคนเหรอ
แม่งเอ้ยเซ็งเป็กเลย
เอามึงหวัดดีไปเลย
จะ จะไม่ให้เขาเข้ากล้องเลยเหรอเขาก็อยากจะเข้ากล้องเหมือนกันนะ
เออ
เอ้าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
วันนี้
BO YOSHI channel ช่วงไอ้บันเจิดมาแล้ว
เออ
แค่นั้นแหละสบายใจแล้ว
แค่เนี้ยแม่งอยากจะเข้าเฟรม <laughs> ไอ้เหี้ยไปเดี๋ยว
อ้าวไหนตัวมีอะไรทำ
วันนี้ไงเรามีนวัตกรรมใหม่มันเป็นเขาเรียกว่าแอร์เคลื่อนที่
แอร์เคลื่อนที่
นี่รังสรรค์มาด้วยนี่
อุ้ยแอร์มันแพงมันเสียค่าไฟแพง
ชะ ไม่แพงไม่แพงนี่เดี๋ยวพี่ยิ้มจัดให้พ่อมาว่าจะพ่อจะเอาไปที่ไหนในโลกไม่ว่าจะอยู่ในรถอยู่ในเรือ
ไปได้ทุกที่เลยเหรอ
ไปได้ทุกที่
เฮ้ย
นั่งตรงนี้เนี่ย เผลอๆนี่นอนนี่หูเย็นให้วาบวาบวาบ
ต้องห่มผ้าห่มเลยไหม
ต้องห่มผ้าห่มแล้วหมาที่บ้านจะไม่ต้องตัด skinhead แบบนั้นอีกต่อไปแล้ว น่าสงสารมันมากเลยมันร้อนแล้วมันก็ไปตัด skinhead มา อันดับแรกเราจะต้องไปเอา fan This is fan
แฟน ก็นี่ไงยืนอยู่นี่
มันเมีย เอาไปเอาพัดลมของพ่อตามเข้ามา
พ่อมีพัดลมด้วยเหรอ
เออพ่อมีพัดลมเปล่าวะ พ่อมีพัดลมหรือเปล่า เฮ้ย
เฮ้ย
พ่อเขาไม่เคยใช้พัดลม
พ่อไม่เคยเปิดพัดลมพ่อเปลืองไฟ
เฮ้ยไม่เป็นไร
มีนู่นไงพัดลม
ไหนวะ ไม่ใช่มันใช้ไม่ได้ต้องไปเอาพัดลมกลมๆไปหาพัดลมกลมๆกัน
ห้องแม่
เอาตัวนี้แหละตัวนี้แหละเร็ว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 กูเจอแล้ว
ไหน โอ้ย
เมื่อกี้กูวิ่ง
ตัวนี้เลยเหรอตัวนี้นะ
ตัวนี้ตัวนี้ นี่แอร์
พัดลม
และอุปกรณ์ที่เรามีก็คือนี้
อะไรอ่ะ โอ้โหมีอะไรมีท่อมีกระบวย
นี่ นี่
แล้วก็มีถังโฟม
นี่
อย่าบอกนะ ว่าตัว จะกรอกน้ำมันขาย
ถูกต้องเราค้าน้ำมันเถื่อนให้ตำรวจมาจับกูเลยเฮีย
อีหยังวะ They ain't down, they just think they are. Another little wannabe gangster trying to play hard.
เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่ากับเทคโนโลยีแบบบ้านๆเขาเรียกว่าแอร์บ้านๆ
ทำยังไงแล้วตัวจะให้ความเย็นมันยังไง
เราจะใส่น้ำแข็งลงไปในนี้ไง
อ๋อ
นี่แล้วก็นี้นะครับ
อ๋อคนนึกออกแล้วตัวจะมีมีมีเขาเรียกว่ามีจุดรับและจุดส่ง
ถูกต้อง
ที่มันเป็นลำโพงแบบนี้ตัวจะต้องเอามาครอบเพื่อดูดตรงนี้แล้วเอาไปส่งที่ตรงนี้แน่ๆเลย
ถูกต้อง
อืม
ใช่ไหม
ฉลาดได้ไงวะ
ใช่ไหม
รู้ทำโง่
เฮ้ยโอ้ยฉลาดจริงๆไม่รู้จริงๆว่าผัวแอบไปทำรถไม่รู้จริงๆว่าผัวแอบไปทำรถ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
นี่เราจะทำอันนี้เราจะทำเครื่องเจาะเครื่องเจาะโฟมเราจะต้องทำอย่างนี้นะครับน้องๆอย่าให้หลวมเกินไปและอย่าให้แคบเกินไปไม่งั้นลมมันจะรั่ว นี่เราได้แล้วครับเราก็
เป็นยังไง
เฮ้ย
จ
โอ้โหขี้หัว
ูด เอาหลังมา กูจะดาดหลังมึง
หลังพี่ชาติอะ
นี่นี่เป็นวิธีการเจาะโฟมโดยง่ายที่สุดถ้าเราไม่มีแบบว่าลวดหรืออะไรเอาละ
เฮ้ย
แล้วนี่มึงใช้ลวด
ง่าย
ใช่
แล้วเราไม่มีลวด
หมายถึงว่าถ้าไม่มีลวดลวดร้อนลวดฮีท
เออ
อ๋อ
เอาละได้แล้ว
นี่นะคะแล้วพี่ยิ้มก็จะ
กดลงไป
ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผัวฉลาดมากเลยอะ
เฮ้ย
เอาขึ้นไงอ่ะ
เปิดฝาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไง
ดูทุกคน
เป็นไง
นี่เราก็จะได้รูแล้วนะคะหนึ่งรูนี่เลย
นี่
เฮ้ย
เราเอาแค่รูเดียวไม่ใช่หรอ
อะไร สองรู อีกรูหนึ่งก็ไปฝั่งตรงนู้นอันนี้เราต้องอยู่ห่างๆอย่างนี้ครับคนละมุมขั้วเลยนะครับ
คนละมุม
หนึ่งสองไป
โอ้โหดูดิ
เป็นไง
เฮ้ยทุกคน
เป็นไง
แจ๋วมากเลยอ่ะ
นี่
นี่ค่ะ
นี่กลมบล็อก
เราก็จะได้รูแล้วนะคะทุกคนนี่เลยสองรูเรียบร้อย
นี่อันแรกเราต้องใส่อย่างนี้ นะ
โป่งสุดด้วยนะ
อื
อันแรกต้องใส่อย่างนี้
ม
อันต่ออันสองเราใส่อย่างนี้
อืม
ดูดความเย็นเข้าไปเป่าความเย็นออกมาใส่ตรงนี้
แล้วก็ โอ้โห
เย็นเจี๊ยบ
พ่อเห็นอุปกรณ์ยิ้มยังที่ยิ้มจะทำแอร์เคลื่อนที่ให้พ่ออะ
ไม่รู้ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นเลยเหรอ
เออมันเป็นไง
มันจะมีลังโฟมพ่อ ลังโฟมแล้วก็มีท่อออกมาแล้วก็มีกลวยสองอัน
อ๋อ
พัดลมอันหนึ่ง
รู้แล้ว
พ่อรู้เหรอพ่อคิดว่ามันจะได้ไหม
ได้
มันจะเย็นไหม
ได้
ได้เหรอ
อืมมันเอาน้ำแข็งใส่ใช่ป่ะ
ใช่
นี่ไงไอ้โถ่ไอ้ยิ้ม
เฮ้ย
กูรู้แล้วยิ้มกำลังจะทำอยู่
นี่
มันแย่งไอเดียพ่อนี่มา
ใช่ไหม
ได้
นี่มันต้องมาจ่ายตังค์ซื้อไอเดียจากพ่อ
เดี๋ยวไปดูหน่อยดิ มันทำยังมันทำยัง
กำลังทำเดี๋ยวพ่อรอเลย
สัมภาษณ์พ่อมาเป็นไงบ้างพ่อให้ความหวังอะไรกับเขาบ้างไหม พ่อต้องชมเขาอย่างแน่นอน
โอ้โห
ว่าลูกคนนี้เอาอีกแล้วมันเกิดมาเพื่อนวัตกรรมของโลกจริงๆ
กูอยากจะให้เห็นหน้าเมียมึงตอนเอ้า
ก็เขาก็อยู่หลังกล้องไม่รู้เขาจะแอคหน้าทำเหี้ยอะไรไม่รู้
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันไม่ได้ออกมาตามความรู้สึกเอาเป็นว่าตัวนะ
อ๋อ
อ่า
รอดูในคลิปเลยว่าพ่อ
อ่
เหรอ
พูดอะไรกับตัวบ้าง
า
ก็ถูก
เขาจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
น่าจะถมถุยเยอะอยู่
โอ้
นวัตกรรมของโลกนะพี่
ตอนนี้ตัวมัดอ๋อมัดแบบนี้เหรอ
นี่เขาเปิดแอร์เขานอนกันสบายแล้วนะในบ้านอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ได้ไงนั่นน่ะแม่นอนยังไม่รู้กันในบ้านเนี่ย
แม่ไปโรงพยาบาลแม่ไปตัดขาจะบ้าหรือไง
ค่าไฟ
ไล่เลี้ยวไล่เลี้ยวโอ้โห จะเท่ไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
แล้วยังไง
ท่อหายใจมาท่อหายใจ
ต่อ
เฮ้ย
แล้วยังไงอีก
อุ้ย
เฮ้ยหน้าตาแม่งเหมือนอวกาศเลยวะตัว
เชี่ย ดูดิดูดิ
นี่นะคะทุกคน
ตีหัวเหรอ
มีแบบแรงด้วย
นี่นะคะ หน้าตาอวกาศมากพี่ชาคิดว่ามันจะได้เรื่องไหม
เฮ้ย เฮ้ยมันเย็นอยู่แล้วเนี่ยมันเย็นแล้วเนี่ย
ใช่ตอนนี้เย็นแล้วไม่ร้อนแล้ว
ใช่ไม่ทำมันบ่ายนะเย็นแล้ว เย็นแล้ว
ไหนโชว์น้ำแข็งหน่อย
ใส่น้ำยาทำความเย็นลงไป
เฮ้ยเติมยาเลยเหรอ
ใช่เติมยา
แวะกันยังไง
เราเรายกไปก่อนไหมเราค่อยไปเทที่พ่อไหม
เฮ้ย
นี่ คือน้ำยาทำความเย็น
เฮ้ยเอาน้ำเติมหน่อยไหมให้มันมีไอไหมเพราะว่าถ้าไม่มีน้ำมันจะไม่มีไอระเหย
นี่แหละ เดี๋ยวมันก็ละลาย
หรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัดลมหมุนแล้ววะ
ดูดิดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้เสียบปลั๊กเลย
เป็นไง เป็นไง
ลมมันพัดโอ้โหนี่ก็บิ้วกันจัง
ไม่มีใครตื่นเต้นกับกูเลย
เฮ้ย
อ่ะลงมานั่งหน้าพัดลมน้ำนั่งพัดลมเร็วเป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ยเย็น
เฮ้ย
ทำเป็นเล่นไปนะ
เฮ้ยเย็น
จริงอ่ะ
เย็นเลย
เย็น
จริงอ่ะ
เย็น
นี่ความต่าง
เฮ้ยไอเครื่องจับเครื่องจับอุณหภูมิเราอยู่ไหนวะ
เออว่ะรักแร้เปียกรักแร้จากรักแร้เปียกนี่หายหายเลยอ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอพี่
เฮ้ยเย็นเลยเย็นเลยเย็นเย็นเย็น
เฮ้ย เย็น เฮ้ย
Later.
เรามีวิทยาศาสตร์ทดลองให้ทุกคนได้ดูกัน
คืออะไรคะ
นี่
นี่คือ
มันไอมีมันมีไอเย็นน่ะ
เครื่องวัดอุณหภูมิ ปั๊บ
เราวัดตอนที่เราไม่ใส่ไหม
นี่ไงเราจะวัดอุณหภูมิบ้านก่อนสามสิบสามองศา
อ่ะ วัดตอนที่ไม่ใส่ก่อนยิ้ม
อืมนี่เห็นไหม
สามสิบสามจุดเจ็ดโอเคตอนนี้
เออ เราจะ
เออวัดหน้าเครื่องก่อนตอนนี้ไม่ได้ใส่
อุ้ยลงอย่างไวเลยอะ
โอ้
ดูดิ
ลงลง
สามสามจุดสามแล้วอะจากสามสามจุดเจ็ดอะ
ใช่ ใช่
เฮ้ยมันสามารถลดอุณหภูมิได้จริงๆทุกคน
นี่ อ้าวแน่นอน
แต่เราอยากรู้ว่ามันจบอยู่ที่อุณหภูมิประมาณอยู่ที่เท่าไหร่
อ่า
นี่เดี๋ยวอัดฉีดน้ำลงไปหน่อย
นิดนึงนิดนึงอ่านี่นะคะพี่ชาติใส่น้ำลงไปละ
เพราะน้ำมันจะเป็นตัว ละลายไอขึ้นมา
สามสามจุดศูนย์นะคะทุกคนตอนนี้
จับที่ท่อนี่จับที่ท่อดูนะเทอร์โมวัดที่ท่อนะ ดู
โอ้ที่ท้อสามแปด
ที่ท่อสามแปดอะไรล่ะยี่แปดยี่เจ็ด
เออยี่ยี่สิบเจ็ด
เนี่ยท่อเย็นเลย
เห็นไหมเย็นเย็นเจี๊ยบยี่หก
เออ
โอ้
โอ้
ท่อเย็นเลย
ที่ท่อคือเย็นมาก
นี่ นี่เอาไปอวดพ่อดีกว่า
เอาไปอวดพ่อดีกว่าปะ
พ่อนี่ต้องภูมิใจใน
ยกกันปะ
ปลั๊กไม่มี
ตัวกระผม
ให้พ่อมาตรงนี้ไหมให้พ่อมานี้
ดิ
ให้พ่อมาดีกว่า
ดีกว่า
ปลั๊กไม่มี
ให้พ่อมาให้พ่อมา
ไปอุ้มพ่อมา
เออ
ปะแป้งทั้งตัวขาวเนี่ย
ใช่
ไข่คงเหนียวมาเลยแหละ
เป็นไงพ่อ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้คันนี้มันขโมยไอเดียกูเนี่ย
บรรเลง
แม่งขโมยไอเดียกูเนี่ย
พูดได้ยังไงขโมยไอเดีย
อยาอยาอยาแต่กูคิดไว้หมดแล้ว
ผมจดลิขสิทธิ์ไว้แล้ว
เย็บเย็บ
มึงจะจดได้ไงมึงยังไม่ได้จด
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่จ่ายแอร์เดี๋ยวให้นั่งก่อนเดี๋ยวไม่จ่ายความเย็น
มา นั่งนั่งนั่ง
อ่ะพร้อมยังครับคุณพร้อมที่จะรับความเย็นหรือยังครับ
กูพร้อมนานแล้วมึงก็อาทำเมื่ออีก
นี่นี่ ไง เป็นไง อุ้ยอุ้ย เย็นแบบอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 
สบายสบาย
เดี๋ยว
อันนี้เย็นหรือเงียนครับ
เย็นเย็นเย็น เย็นอย่างแน่นอนรู้แต่เย็นนะเย็นแบบแวบแวบเลยนะ
เย็นเย็นเย็น เย็นเย็นแวบ
นี่นี่นี่
เป็นไงพ่อ
ไอเดียกู
จะไอเดียพ่อได้ไงผมทำก็มือแล้วผม
ก็เมื่อกี้เนี่ยกูไปเข้าฝันมึง
ผมเข้าไปในซีรีบัมพ่อได้ไง
เหี้ย
ทำตัวเหมือนประเทศเพื่อนบ้านอีกแล้ว ชอบโมเม
เอา
ตัวแรกเอาฮะ
เย็นไหมเย็นไหมเย็นไหมอ่า
ก็คือพัดลมไอน้ำนั่นแหละ
มันจะไอน้ำได้ไงไหนไอน้ำมันไม่มีไอน้ำ
ก็นี่ไง
ไม่ใช่ นี่มันน้ำแข็งเย็นเย็นเย็น
ไอ้สัตว์น้ำแข็งแล้วมันไม่ใช่ไอน้ำโอ้
ไม่ใช่
น้ำแข็งมันก็คือไอน้ำ
ไอเย็นไม่ใช่ไอน้ำอะไรหรอก
เออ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 
นั่ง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 
เย็นไหมพ่อดีไหม
ดูดู
เออ
ช่วยคลายร้อนได้ไห็ม
ก ก็เย็นกว่าพัดลมทั่วไปแล้วก็แต่สู้แอร์ไม่ได้
นี่นี่นี่ถ้าจะให้แรงต้องอย่างนี้ โหเจี๊ยบเลยพ่อเจี๊ยบเลยอ่ะ
ไม่เย็นเท่าไหร่ไม่เย็นไม่เอาไม่เอาโอ้ยสัตว์เหม็น
ใช่เลย
คือที่ YouTube เขาออกสองอันใช่ไหมเขาไม่เป่าเข้า
น่ะ
อันนี้ของเองไอเดียดีไอเดียของเองเป่าเข้า
ดันไง
ต้องดันไงต้องดันลมเข้า
เออ ใช่ใช่
อากาศอากาศหมุนเวียนไง
ครับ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 เออ
ไม่งั้นมันก็
ใช่
อั้นไง
แล้วไอ
ไม่มีเข้าไม่มีออก
ไอเออไอเย็นมันก็จะออกมาดี
อ่าเห็นไหมเนี่ยดูดิ
ถือว่าใช้ได้
ตอนนี้นะคะพ่อ confirm เลยว่าแบบนี้นี่ใช้ได้
เออ
เฮ้ยพ่อพูดอะไรกับเขาไว้บ้างวะ
พ่อเขาบอกว่าเขาเห็นแล้วแบบนี้พอเขาคิดไว้แล้วเขาดูมาแล้วเขาจะทำอยู่แต่ตัว
อุ้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
ดันทำก่อน
ฮะ
โมเม
แล้วที่วัดเปโตเขาเป็นไอ เปิดพัดลมแล้วไอน้ำมันพุ่งออกมานั่นมันทำยังไงออก
นั่นคือพัดลมไอน้ำ
นั่นเขามีไอ้น้ำ
นั่นคือมันมันเป็นมันเป็นไอออกมา
อันนั้นใส่ก๊อกเลย
อ๋อ
อี พี หน้าเดี๋ยวทำให้เป็นพัดลมแบบเปียกเลย
เอาให้ปอดชื้นไปเลย
ไม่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 ถึงกับเปียกแต่มันเย็นอ่ะ
เออ เป็นสเปรย์ไงฟอกกี้ไงเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ ใช่
ไอน้ำอ่ะ
ไอน้ำอ่ะแต่อันเนี้ยคือไอเย็น
ไอเย็น
ไม่ใช่ไอน้ำ
เข้าใจไหมเนี่ย
ไอเย็น
เออเออไอเย็นก็ไอเย็นกูไม่อยากเถียงมึง
เออ ต้องอย่างนี้
ไอเย็นกับไอน้ำมันต่างกัน
นี่ฮะ อันนี้มอบให้กับคุณบุญยัง
เอาไปเลย
เอาไปใช้ในห้อง
มัน
บอกเลยว่าเย็นแบบ
มันถ้าหากลบคูณหารแล้วคิดว่าร้อนดีกว่า
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
แต่กระสอบละสามสิบ
อ่า
วันหนึ่งต้องใช้ถึงสี่กระสอบ
พอ จะเถอะเปิดทั้งวันทำไมละเปลือง
เปิดตอนนอนเนี่ย
ใส่ปุ๊บนอนเลย
เออทำไมอ่ะ
นอนเลยพอนอนพอหลับแล้วมันเย็นมันหลับแล้วพ่อก็ไม่รู้ตัวแล้ว
แล้ว
อ๋อ
รู้เพราะ
ถ้านอนถ้านอนแล้วใช้สิ่งกระสอบไม่ใช่น้ำแข็งอันนั้นเขาทาน
เออเผาไปเลย
เนี่ยวันหนึ่งต้องมีถึงสี่กระสอบถ้าสี่กระสอบแม่ก็กินไปร้อยยี่สิบ
เอ้าแต่พ่อ
วันละร้อยยี่สิบก็เพิ่งจะ
แล้วพ่อคิดดูถ้าพ่อติดแอร์
อ่ะร้อยยี่สิบอ่ะเจ็ดพันสอง
ต่อเดือน
สิบสองสามสามสิบหก
ใช่ไหม ร้อยยี่สิบไม่ใช่สี่พันสอง
สิบสองสามสามสิบหก
เออ
เดี๋ยวก็ตีกระสอบแม่งให้วันละร้อยยี่สิบสามสิบหกมันจะไปสามสิบหกได้ไงวะ
อ้าวสิบสองสามสามสิบหก
ใช่
มันต้องเป็นสี่พันสองแล้วบอกว่าสิบสองสิบสองมันเสียงกูอะ
เนี่ยเนี่ย
อารมณ์เสีย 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 อารมณ์เสีย
แม่ง
เอาเป็นว่าเรามอบพัดลมไอเย็นเครื่องนี้ให้กับพ่อไปเลยเขาจะได้
เดี๋ยว
พ่อไปด้วย
ใจเย็นๆลง
พ่อเอาไปด้วย
ไม่เอา
เออ
มันเถียงกู
พ่อไม่เอาแล้ว
บอกสี่พันสองสี่พันสองแม่งบอกสามพันหก
สามสิบพันสามพันหกเฮ้ยได้ใจเย็นๆลงแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าบรรเจิดจะมาประดิษฐ์เครื่องที่แบบเป็นไอน้ำแบบพุ่งๆเลย
ได้ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะใครที่อยากจะรู้ว่ามันเย็นจริงหรือเปล่ามีลังโฟมเก่าๆแล้วก็มีท่อน้ำทิ้งมีกลวยก็ลองไปทำตามดูนะคะแล้วก็จะได้รู้ว่ามันเย็น
เย็นมาก ใช่ ใช่ เฮ้ยแต่ช่วยได้นะ
มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่
เอาเป็นว่าลองทำตามแล้วกันสำหรับคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับใครที่อยากจะดูไอน้ำพัดลมไอน้ำแบบ
ใช่
ดี ไอ วาย ทำเองนะลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่าวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แจ่ม สวัสดีครับเอาแบบเย็นๆเลยแบบเย็นเลยเย็นเลย